สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของการลงทุน ความชอบบุตรบริวาร และก็การเริ่มต้นในดวงชะตานะครับ ว่าอยู่ตรงไหนและทำจะมีความเกี่ยวข้องอะไร กับเรายังไง เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ต่อจาก อี พี แรก ใครที่ยังไม่ฟัง อี พี แรกสามารถย้อนกลับไปฟังใน playlist ได้นะครับ จะได้หาง่ายเนาะ ซึ่งจะ เพิ่งพูดไปไม่นานนี้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูจุดกำเนิดของเรานะครับ ก็คือ ราศีกุมตนุตรงนี้นะครับ ก็คือขยายมาเป็นคนแบกหม้อน้ำนะครับ หรือคนเทหม้อน้ำนั่นเอง หมายถึงการเสียสละเอื้อเฟื้อให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทีนี้ด้วยการที่ ทุกอย่างที่พูดมาการลงทุนความชอบหรือความสมหวังบุตรบริวารการเริ่มต้นอยู่ในดวงชะตาเนี่ยอยู่ในภพปุตตะนะครับ ในทางโหราศาสตร์ไทยก็ให้นับไปห้าราศีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุตตะจึงเป็นราศี เมถุนหรือมิถุนนั่นเองนะครับ ถามว่า มิถุนเนี่ยเป็นปุตตะจริงหรือเปล่า ให้เราดูที่ธาตุตัวเองก่อน ราศีกุมเป็นธาตุลมกลางธาตุ ส่วนราศีมิถุนเป็นราศีลมปลายธาตุ เห็นหรือยังครับ ดังนั้นจึงถือว่าถูกต้อง เขาเรียกว่าโยกอ่าขอโทษครับ เขาเรียกว่าตรีโกณนะครับ ห้าแปลว่าตรีห้าคือตรีโกณ ไม่ได้แปลว่าตรีโกณห้าคือตรีโกณนะครับ นับไปอีกห้าก็จะเป็น สุภะซึ่งจะพูดในอนาคต แต่ไม่ใช่ครั้งนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเกื้อกูลธาตุกันนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ขนาดในทางจีนเขาเรียกว่าหะกันนะครับอ่าเป็นนักษัตริย์ที่ไม่ทำลายกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นราศีที่ไม่ทำลายกัน เคยพูดไปแล้วใน อี พี แรกเนาะ ใครไปดูอ่าใครที่ยังไม่ฟังไปฟังเพิ่มเติมได้ รายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ทีนี้คืออันนั้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที แต่อันนี้จะแค่ สิบ นาทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เสริมเข้าไปเพิ่มเติมเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับราศีมิถุนเมถุนเนี่ยเป็นราศี ลมเหมือนกันปลายธาตุแล้วก็มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะครับ เรามาดูลักษณะของความปลายธาตุก่อน ความ ลงทุนการลงทุน การลงทุนของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอ่าคนราศีกุมเนี่ยควรจะจับจังหวะให้ดี ห้ามทำอะไรสเปะสปะ ห้ามทำอะไรตามอารมณ์ เพราะอารมณ์ธาตุลมคืออารมณ์แปลว่าถ้าทำตามอารมณ์คือจบนะครับเพราะมาจากเรือนมรณะด้วย เห็นหรือยัง มันแฝงเรือนมรณะมา เพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเดียวกันนะครับ ดาวปุตตะไปที่ไหนคือการลงทุนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ตามในในดวงชะตาของเรา มันจะดึงเอามรณะไปด้วย อย่างเช่น ปุตตะ ลาภะ โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก มันเล็งกันเนี่ย ปุตตะแปลว่าการลงทุน ลาภะแปลว่าผลกำไร แปลว่าลงทุนแล้วได้กำไร แต่มันมีมรณะมาด้วยนะครับ ก็แปลว่ามรณะลาภะ แต่ว่าอย่างนี้ครับ ถามว่าเอาแล้วมันจะดีหรือมันจะร้ายคำตอบคืออะไร งง โอเค จะเล่าให้ฟัง จะบอกให้ฟัง เราต้องใช้วิธีการดาวพุธคืออะไรครับสังเกตนะครับดาวพุธคือดาวสังเกตดาวแห่งการเรียนรู้เหมือนคล้ายๆกับพฤหัสเหมือนกันต้องเรียนรู้แล้วก็สังเกตดีๆแล้วเราก็จะลดความมรณะลงและอีกอย่างหนึ่งการลงทุนต้องทำระยะยาวมรณะคือความเนิ่นนานนะครับคนราศีกุมเนี่ยไม่ถูกกับงานการลงทุนที่ shortcut ที่มันแบบเร็วๆอะไรเงี้ยเวลาจะเล่นหุ้นเนี่ยก็ห้ามเล่นหุ้นแต่ให้เล่นกองทุนแทนเพราะอะไรคนราศีกุมเนี่ยเป็นคนธาตุลมแปลว่าอะไร เป็นคนที่ลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้กับจิตใจนะครับส่วนมิถุนนี่ก็เหมือนกันการลงทุนคุณจะเป็นคนที่แบบต้องลงกระจายกระจายด้วยนะเพราะปลายธาตุมันแปลว่าหลายครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลงทุนหลายๆครั้งอย่าลงทุนครั้งเดียวเพราะคุณแบบนิสัยเป็นอย่างนี้ใจ ใจใหญ่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงแล้วเป็นยังไงล่ะมรณะทันทีเห็นหรือยังคุณเสี่ยงเมื่อไหร่คุณมรณะทันที คุณไม่เสี่ยงคุณเรียนรู้กับมันคุณสังเกตมัน คุณก็จะได้ดีจากมันเห็นไหมก็กลายเป็นปุตตะเล็งลาภะก็คือได้โชคลาภเห็นหรือยังถ้ามรณะเนี่ยมันเล็งไปการเงินเห็นหรือยังว่าถ้าคุณเข้าเรื่องของความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยการทำอะไรด้วยครั้งเดียวจบคือคุณกล้าไงก็ลงไปตุ้มเดียวทีเดียวเป็นยังไงครับ การเงินล่อยหลอเลยเพราะเล็งมรณะเห็นหรือยังอ่าการเงินล่อยหลอการเงินเนี่ยสูญเสียการเงินไปแปลว่าลงทุนก็ขาดทุนนั่นแหละอะไรประมาณนี้ครับเข้าใจหรือยังอ่าโอเคทีนี้อ่าด้วยการที่ เป็นราศี ดาวพุธนะครับอ่าดาวพุธก็บอกไปแล้วว่าต้องพยายามคิดให้ถี่ถ้วนก่อนพยายามสังเกตสังกาดีๆนะครับอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ก็แค่นั้นเองนะครับไม่ยากธาตุลมก็เหมือนกันก็คืออารมณ์เนาะทีนี้ ด้วยการที่ ดาวพุธเนี่ยไปสถิตที่ราศีอื่นบ้างจะเป็นอย่างไรอย่างเช่นอันถ้าอย่างร้ายจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วมีดีมีเสียใช่ไหมครับเรามาดูว่าถ้าเผื่อคือ เราเราอยากช่วยคนที่ตก ปุตตะอริมรณวินาศนะครับก็เลยอธิบายให้ฟัง ปุตตะคือการลืมบอกไปมันมีหลายอย่างอ่าขอโทษครับความชอบหรือความสมหวังของเราเนี่ยดูเลยว่ามีดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูอยู่ถ้ามีดาวคู่มิตรอย่างเช่นดาวพุธเป็นเกษตรเล็งมาที่ลาภมีดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ถือว่าดีคือดาวพุธจะถูกกับดาวอะไรบ้างดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์เนี่ยดีมากเป็นดาวคู่มิตรนะครับแล้วก็มีดาว อังคารไม่ได้ พุธแล้วก็พฤหัสได้ครับพฤหัสดีแล้วก็ ศุกร์ดี เสาร์ได้แต่ไม่ไม่ดีมากแต่ได้เพราะมันเป็นคู่สมพลนะครับแล้วก็คือดาวพุธเนี่ยถูกกับดาวเสาร์นะไม่มีผิดกับดาวเสาร์นะครับแต่ผิดกับดาวอังคารครับแล้วก็ไม่ไม่ถูกกับดาวราหูโดยเฉพาะใครมีดาวพุธอยู่ที่นี่มีหรือดาวพุธอยู่ที่นี่แต่มีดาวราหูอยู่นี่หรือดาวราหูอยู่นี่คือพูดง่ายว่าพุธเล็งราหูเนี่ยจบเลยครับเพราะอะไร ลงทุนปุ๊บได้ลาภก็จริงแต่ต้องเสี่ยงการเป็นคดีความอ่าหรือการลงทุนของเราเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงในเรื่องของไปทาง สีเทาๆอะไรประมาณนี้เพราะดาวหูเนี่ย ไม่เกี่ยวกับคนราศีกุมนะหมายถึงราหูนะครับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวก็จริงอย่างเช่นตนุลาภะใช่ไหมครับมีเสน่ห์แต่ความมีเสน่ห์เนี่ยจะดึงดูด ภัยลับเพราะดาวราหูคือภัยลับภัยเงียบภัยที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรเข้าใจไหมครับเพราะมันเป็นการบังกันไงนะครับของดวงดาวก็เกิดเกิดสุริยคราสจันทคราสนั่นแหละแต่พอมันเล็งดาวพุธก็แปลว่าคู่ศัตรูนะครับแต่ไม่เกิดไม่เกิดสุริยคราสจันทคราสอ่ะอืมไม่ดาวพุธไม่ได้ดับนะครับแต่ว่า เอ่อมันเกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อมรดกฟ้องร้องเอกสารนะครับพูดง่ายๆก็คือมรดกเพราะมรดกก็คือพินัยกรรมโอเคไหมจะมีปัญหาเรื่องของพินัยกรรมครับเหมือนมีโชคมีลาภนะตนุลาภะเนี่ยปกติจะเหมือนได้ได้ทุกอย่างเมื่อกระทั่ง แต่ต้องไปดูพันธุเนาะอืมนะครับต้องไปดูพันธุแปลว่าที่ดินหรือหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นยังไงสมมติว่าพันธุวินาศเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามันอาจจะได้มาแล้วคุณก็ต้องเสียไปเข้าใจไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะมันดีมีดีมีเสียมีแปรหลายชั้นนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้ ปุตตะ ปุตตะเป็นเรื่องของบุตรบริวารก็แปลว่า บุตรบริวารเนี่ยถ้าเป็นอริมรณวินาศเนี่ยหลายนอกนั้นถือว่าโอเคหมดนะครับอ่าเรามาดูทีนี้ ปุตตะอริเป็นยังไงบ้างปุตตะคือการลงทุน ลงอริแปลว่ามีความเสี่ยงการลงทุนของคุณเนี่ยไม่ได้สังเกตชะล่าใจใดๆคือไม่มีความสังเกตอะอย่างที่บอกไปว่าต้องมีดาวพุธเป็นเกษตรหมายถึงความสังเกตแต่คุณไม่สังเกตนะครับคุณก็เลยจะ มีอุปสรรคเรื่องของการลงทุนอย่างเช่นคุณจะต้องกู้หนี้ยืมสินอริแปลว่าหนี้สินนะครับอ่าดังนั้นจึงหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้อง ไปกู้หนี้ยืมสินแต่ไม่เป็นไรครับสิ่งที่กู้หนี้ยืมสินมาแต่เราใช้ในทางที่ดีอย่างเช่นมีบ้านก็ถือว่าโอเคแต่อย่าบ้านเวอร์วังอลังการนะไม่ใช่ว่าฉันจะไปซื้อบ้านสิบล้านยี่สิบล้านอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเราต้องซื้อบ้านที่แบบควรพอเหมาะอย่างเช่นไม่เกินห้าล้านก็พอแล้วครับเพราะว่าอะไร มันจะเกิดหนี้สินระยะยาวครับอืมเพราะอะไรอริเล็งวินาศ คุณคิดดูว่าถ้ามีดาวกระตุ้นในเรือนวินาศนะเล็งมาที่อริแล้วเป็นดาวคู่ศัตรูนะคุณจะกลายเป็น ปุตตะอริมีปัญหาเรื่องบ้านมีปัญหาเรื่องของสัญญา เล็งมาที่วินาศแปลว่า โดนเขายึดโอเคไหมอ่าระวังถ้าเป็นหนี้เยอะจะโดนยึดได้ถ้ามีดาวกระตุ้นหรือถ้าไม่มีดาวไม่มีดาวตรงนี้แต่ดาวเล็งมาเนี่ยก็ถือว่ากระตุ้นเหมือนกันนะครับอ่าระวังดีๆ ทีนี้อ่าหรือดาวอริเนี่ยไปตกที่เรือนอื่นอย่างเช่นอริมาเรือนวินาศเนี่ยดาวจันทร์มาอยู่เรือนวินาศเนี่ยก็คือราศีมังกรเนี่ยก็จบเหมือนกันนะครับโอเคไหมอ่าเริ่มต้นมีปัญหาปัญหาแล้วจบเลยก็หมายถึงว่าดาวบ้านมา ผ่อนไม่ทันจบเลยครับวินาศทันทีก็คือเสียบ้านหลังนั้นไปโอเคไหมยังวันคุณจะซื้อเงินสดนะครับอ่าแต่มันไม่ใช่อริไงนะครับปุตตะอริหมายถึงเขาทำอะไรจะต้องมีหนี้ตลอดเวลานะครับจะจิบจะจับอะไรก็หนี้ตลอดอย่างเช่นซื้อรถมาอ่ะเป็นหนี้ไม่ได้ซื้อสดพอเวลาหนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยไปดาวบ้านมาต่อทะลึ่งไปดาวบ้านพอไปดาวบ้านเสร็จปุ๊บอ่ะก็ต้อง อ่ะอย่างนี้ดีกว่าดาวบ้านแต่ยังผ่อนไม่หมดแต่ว่าต้องใช้มอเตอร์ไซค์ หรือใช้รถยนต์ที่จะต้องแบบว่าเดินทางใช่ไหมครับไปยัง ที่ศาลที่ทำงานแต่ดัน เงินยังไม่พอไงก็มาดาวรถต่อกลายเป็นว่ามันมีหนี้สองตัวแล้วเห็นไหมครับอ่าแล้วเป็นหนี้ได้เรื่อยๆด้วยนะสำหรับคนนี้โอเคไหมอืมทีนี้ ความชอบเนี่ยไม่ต้องคืออริมรณวินาศไม่ต้องไม่พูดถึงเลยหมายความว่าความสมหวังไม่มีนะครับโอเคไหมอ่าความสมหวังไม่ได้คือขนาดผมยังไม่รอดเลยขนาดผมไม่ได้ตกอริมรณวินาศนะปุตตะผมไปอยู่ในเรือนการเงินครับอ่าปุตตะกรุมพระเหมือนจะดีว่าการลงทุนดีแต่ว่าดันไปเล็งกับดาวคู่ศัตรูในเรือนมรณะครับจบเลยนะครับคือต้องเข้าใจเห็นไหมมันมีวิธีการดูเยอะแยะมากมายมันจะคืออันนี้เป็นแค่ guideline สำหรับคนราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์โอเคไหมสำหรับคนเรียนโหราศาสตร์มาจะเข้าใจแล้วก็เอาไป adapt ได้แต่คนที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มาก็ฟังตามที่ได้นี่แหละไม่เป็นไรฟังขำๆฟังสนุกๆเนาะว่าเราเผื่อบางทีมันอาจจะตรงเลยก็ได้พอผมพูดปุ๊บมันตรงทันทีเลยก็มีนะครับเอ่อเอาไปว่าเพราะว่าดวงดาวมันสถิตทุกที่นะครับโอเคมันหมดเวลาแล้วเอาต่อไป ปุตตะมรณะหมายถึงระวังแท้งบุตรนะครับสำหรับคนที่มีบุตรในช่วง ไหนก็ตามถ้ามีดาวอย่างเช่นดาวพุธอยู่ในราศีกันเป็นเกษตรเนี่ย คือมันต้องเกิดแน่เพราะเป็นเกษตรไงโอเคไหมปุตตะมรณะหมายถึงการลงทุนเนี่ยจะมีเรื่องมีปัญหาปุตตะอริขอย้อนนิดนึงบุตรหลานบริวารนำความเดือดร้อนมาสู่ปุตตะมรณะนำความเสื่อมเสียมาสู่นะครับคือไปทำเรื่องไว้ครับอย่างเช่น มีลูกชายลูกชายเนี่ยไป ไป ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงมาอ่าแบบว่าไปแบบว่า แนวแนวว่าผู้หญิงไม่สมยอมอะค่ะแต่ก็ไม่เชิงข่มขืนนะแต่หมายถึงว่าไม่สมยอมกลายเป็นว่าผู้หญิงฟ้องผู้ชายอะก็พ่อแม่ก็ต้องวิ่งไงถูกไหมครับพอวิ่งเสร็จปุ๊บก็ขายขี้หน้าเขาอะไรประมาณนี้ก็นี่ไง ลูกหรือบุตรบริวารเนี่ยนำความเสียหายมาสู่หรือถ้าเป็นเรื่องของบริวารก็แปลว่าบริวารเนี่ยจะมีนำความเสียหายมาสู่แปลว่าอาจจะมีการทำข้าวของแตกเสียหายอย่างนี้ครับอ่าส่วนวินาศนะครับปุตตะวินาศอ่าโทษปุตตะวินาศคือการลงทุนเนี่ยจบทันทีถ้าเผื่อไม่มีความรู้หรือไม่สังเกตเห็นหรือยังครับใช้อารมณ์ปุ๊บอริมาเล็งวินาศก็คือพังหรือวินาศเล็งไปที่อริหมายถึงเกิดปัญหาก่อนแล้วก็จบสิ้นทันทีโอเคไหมมันเหมือนม้วนเดียวจบเลยครับเพราะคุณเนี่ยจบตั้งแต่แรกแต่คือต้องเข้าใจนะครับใครทำอะไรที่ไม่มีความรู้ถ้าเราไม่รู้จักสิ่งนั้นเราอ่ะจะจบโดยที่แบบม้วนเดียวจบตามวินาศนี่เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ บุตรบริวารเนี่ยนะครับจะไปไกลตัวนะครับการเริ่มต้นการกำเนิดใหม่อริมรณวินาศไม่ดีนอกนั้นถือว่าปกติครับอืมนะโอเคเป็นไปตามเรื่องนั้นๆดังนั้นเนี่ยส่งลูกไปไกลตัวเพราะเขาจะได้ดีจากไกลตัวอย่าเอาเขาไว้กับตัวเพราะเขาจะไม่เจริญโอเคไหมนะครับปุตตะวินาศหมายถึงการลงทุนแบบลับๆหมายถึงให้คนอื่นเขาไปลงทุนให้แล้วเราทำมือทำห้ามลงทุนคือถ้าจะลงทุนก็ห้ามทำถ้าทำก็ห้ามลงทุนโอเคไหมนะครับเลือกเอาว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องจบนะครับประมาณนี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ